สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ วันนี้ผมให้ เอฟ ซี ชมพระเครื่องในรายการที่ งดงามนะครับ และสำคัญมากๆ และได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางมากๆนะครับ เป็นสากลนั่นก็คือพระผงองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ รุ่นที่หนึ่งเนื้อผงพุทธคุณหลังยันห้าองค์นี้นะครับ แค่ เอฟ ซี มองแค่นี้ก็สวยมากๆแล้วใช่ไหมครับ เนื้อนะครับมีความละเอียดมีความมันความวาว มีความถ่วงของน้ำหนักนะครับ องค์พระนะครับ ที่ด้านหน้าประทับรูปเหมือน องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางวรวิชัยนะครับ ประทับอยู่ตรงกลางเหรียญนะครับ บน นะครับแท่นที่นั่งนะครับ จารึกข้อความด้านล่างหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ อ่าด้านบนมีซุ้มลายกนกสองด้านนะครับ ผมพลิกไปที่ด้านข้างโอ้โหนะครับ เห็นความงดงามนะครับ ความเป็นรุ่นที่หนึ่งคืออ่าตรงไหนครับ ให้ เอฟ ซี สังเกตตรงการแตกรานขององค์พระนะครับ ในเนื้อผงพุทธคุณที่มีส่วนแยกนะครับ ออกมาเล็กน้อยที่แตกรานเสมอกันมากๆครับ สวยมากๆนะครับ นี่แสดงและสะท้อนให้เห็นถึงความเก่าแก่ขององค์พระหลวงพ่อวัดไร่ขิงองค์นี้ว่าเก่าแก่ขนาดไหนครับ เพราะเป็นรุ่นที่หนึ่ง ผมพลิกไปด้านหลังนะครับ คมชัดมากๆนะครับ ผมไม่ต้องอธิบายมากนะครับ เป็นยันห้า จารึกข้อความรุ่นหนึ่งนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนครปฐม หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นหนึ่งหลังยันห้าองค์นี้นะครับ เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงแท้ๆที่ มีคุณค่ามีพุทธคุณสูงมากๆ ได้รับความนิยมเล่นหามากๆ ดูจากเนื้อดูจากความถ่วง ดูจากความมัน ความวาวขององค์พระแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เนื้อผงพุทธคุณ มีเหมือนผสมผงน้ำมันด้วยนะครับ งดงามมากๆนะครับ เอฟ ซี ครับ เหมือนผมกำลังจับสีเทียน อยู่ประมาณนั้นนะครับ เนื้อคล้ายๆสีเทียนมีความมันความวาวความเงานะครับ เห็นไหมครับ สัมผัสดูยิ่งเห็นความอ่อนโยนขององค์พระนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับ สนใจจริงๆ ต้องบอกว่าสนใจจริงๆ ชื่นชอบศรัทธา อยากบูชาจริงๆ ให้รีบติดต่อผมโดยด่วน ผมมีแค่หนึ่งองค์เท่านั้นในพิมพ์ทรงนี้นะครับ ผมอาจจะยินดีเปิดแบ่งบูชาก็ได้นะครับ แต่มูลค่าและราคา ก็ค่อนข้างที่จะ พอสมควรอยู่นะครับ แต่ว่าก็ต่อรองกันได้นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ